แต่มันใหญ่มีเงินห้องกระเป๋าอยากหาหมื่นใหญ่ไปแล้วใหญ่บ่อยู่ดอกอันนี้ใหญ่ยังเป็นหนี้เขาอยู่ใหญ่เป็นหนี้เขาอยู่ใหญ่ก็ไปบ่ได้ดอกอืมอดเอาก่อนหันใหญ่บ่เป็นหนี้เขาใหญ่ก็ไปแล้วบ่มีเงินช่วงนั้นก็บ่เป็นหนี้คุณหมอแต่ว่าใหญ่เป็นหนี้แม่เขาอยู่พอใหญ่ไปบ่ได้อะยังเบิดหนี้ผู้หนึ่งยังหนี้ผู้หนึ่งจังซี่แหมก็เลยแล้วเบิดสู่อันสู่แนวแล้วเยก็สิเริ่มเก็บเงินแล้วก็สิแอนแอนถึงเก็บเงินบ่ได้หลายว่าแต่ได้เงินซุนี้มาใส่ก็เก็บไปแล้วอืมมันบ่ได้หลายพอหาหมื่นได้จักสามหมื่นเนี่ยก็เมียบ้านแล้วพอได้ห้องกระเป๋าจักสองสามหมื่นเนี่ยก็หนีแม่บ้านแล้วไปเลี้ยงแม่เจ้าของแล้วเด้อต้นชาติเราเฒ่าแล้วเราเว้าหยังใหญ่ก็บ่ซ่าดอกแต่ใหญ่สอนให้ฟังซื่อมันใหญ่ซ่าใหญ่บ่ไปซื้อหยังให้เรากินดอกอืมอืมอืมมันเป็นสูงๆคือเขาบักแหลกเนาะอืมอืมวัยรุ่นกับวัยนั่นน่ะอืมอืมเป็นสันอีหลีแต่อยู่นี่คือกันนะห้องว่าซั่นอยู่นำกันห้องกันแซวซ่าอยู่ว่าทนายยากเลยพาอั่นลูกได้อืมอันนั้นแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวเฮียนใหญ่พาไปเที่ยวอืมใหญ่ขึ้นแล้วเนาะยายก็สิไปเฮ็ดห้องส่ำกันกับห้องยายอยู่นี่ล่ะให้หมออุทิศอยู่ก่อนเห็นบ่ห้องยายอยู่แล้วก็อั่นต่อเพิงไปข้างหน้าข้างหลังเฮ็ดครัวให้นะเพราะว่ายายเฮ็ดเรือนใหญ่อยู่แล้วที่ยายกว้างอยู่แล้วพอลูกไปได้มีหม้องพักหม้องเซาซื่อนะอยู่ส่ำนี้มันก็พอเฮ็ดอยู่ดอกอืมก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเฮ็ดคือจั่งยายอยู่คุมื้อนี่ล่ะเฮ็ดเพิงออกไปก็มันก็เสาเฮ็ดห้องอั่นสี่ศอกห้าศอกต่อไปหั้นซื้อเสาอั่นให้ลูกจักหน่อยพอได้ไปเฮ็ด มันบ่แพงดอกเฮ็ดส่ำนี้หนึ่งอิฐบล็อกก็ใส่อิฐบล็อกอันนั้นแล้วก็ใส่หน้าต่างท้ายหัวแล้วก็แล้ว ฝั่งนี้ก็เฮ็ดประตูออกไปหาครัวเฮ็ดห้องน้ำส่ำนี้ล่ะ อย่าบ่เฮ็ดหลายเด้อใหญ่วางแผนไว้ส่ำนี้หนึ่งแต่ใหญ่สิไปเฮ็ดในพู้นน่ะ ยามมีเงินจั่งค่อยไปเฮ็ดหลังใหญ่อีกต่างหาก แต่ว่าหลังน้อยสิมันอยู่ส่ำพามันอยู่มันสิบ่ได้ไปอาศัยผู้ใดน่ะ ความคิดใหญ่เฮ็ดจั่งซั้นล่ะใหญ่วาดหวังไว้อยู่นี่ ส่ำนี้มันพอเฮ็ดอยู่ดอกเงินทองก็ได้ค่อยเฮ็ดค่อยนั่นเอา อืม คันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันไปอาศัย อั่น ผู้นั้นผู้นี้มันก็ลำบากลูกใหญ่ก็ได้ ใหญ่เห็นไปอาศัยผู้ใดก็เหลือโตนชาติ ไปอยู่นำพ่อก็อยู่บ่ได้ร้ายแต่กัน ไปอยู่นำอั่นพู้นก็โตก็รู้อยู่ว่าเป็นจั่งใดก็ส่ำนั้นล่ะว่า ก็เลยเอาไปเอามาก็เลยสิอุตส่าห์เฮ็ดให้ลูกซะก่อนหั้น เดี๋ยวเอื้อยลงไปนี่เดี๋ยวเอื้อยไปซื้อเสาไว้ เอื้อยบอกมันแล้วซื้อเสาแล้วก็ มันบ่แพงดอกคันบ่ใส่สังกะสีก็ใส่กระเบื้องแล้วก็ตีฝ้าตีหยังมันบ่แพงดอกเฮ็ดส่ำนี้ ค่อยค่อยเฮ็ดเอามันก็แล้วดอก ไปแล้วสิได้มีหม้องอยู่ใส่ไฟใส่ฟืนคราวเดียวก็แล้วแล้ว เฮ็ดพอเขาเอิ้นเฮ็ดพอให้ได้อยู่ซื่อซื่อพอได้มีซุกหัวนอนแหมเขาเอิ้นนะ ยามมีเงินจั่งค่อยว่ากันใหม่ อันนี้เฮ็ดอยู่ก่อนเฮ็ดจั่งซี้ก่อน อืม เฮ็ด อั่น พอได้ อั่น